ผมก็
สวัสดีครับ สวัสดีอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ 19 มิถุนายนที่อุบลราชธานีนะครับ วันนี้ กำลังลองระบบ ชุดเครื่องเสียงครับวันนี้
ก็กลางวง
มีลูกค้าเดินทางมารับครับ ก็เราก็เปิดให้ครับ
เดียวได้ภายใต้แสงดาว ใต้ร่ม
ปกติร้านหยุดครับวันนี้แต่ว่าลูกค้ามารับสินค้า
เพียงเดือน
เราก็เปิดให้ รับสินค้าตามปกติครับวันนี้
ที่สถาน
<laughs> กำลังลองระบบแสงสีเสียงครับ แล้วก็ระบบ setup ระบบไฟ
ไม่มีเพื่อน
ชุด 29,900 อัปเดตครับเซตนี้
ดึกดื่นคืนนี้น้องพี่เพียง
อยู่อำเภอไหนครับ จังหวัดเลย
อยู่อำเภอท่าลี่ครับ
ท่าลี่ครับโอ้ครับ
ครับผม
ผมมาจากโมงเลยครับ
ผมออกมาแต่2 ทุ่มครับ
โอ้ครับ มาหอดที่พยายามแจ้งเอาเนาะครับ
ตี 4ครับ
มาถึงตี 4ครับ
ครับผม
เนี่ยกำลังเตรียมชุดครับ
ผูกพันกันมาแต่ไอ้
ชุด 29,900 อัปเดตนะครับ ชุดนี้
ผ่านเจ้าที
บรรยากาศทะเลหมอกครับวันนี้ <laughs> นี่กำลังลอง
ให้คิดพ่ออายเด้อ คนหาของเธอรอฟังข่าวจนกระวนกระวาย ได้ดิบได้ดีรักกับลำบากอยากทราบอยู่ใส หากเจ้ามีดีที่ไปขึ้นมา ใต้ร่มของกวาว ดึกดื่นเดียวได้ภายใต้แสงเดือน ลมหนาวมาเยือนดาวเกิดเดือนกลอยน้ำตาย้อยยาว เขาคง มากอดลมหงฟ้าตื่นตาแสงดาว
บอกวิธีการใช้งานพอนะ
ใต้ร่มของฟ้า
นี่ครับ
เรื่อง
เดือนเคียงดาว
EQ ก็ระยะตรงนี้
ชุด
อย่าง
29,900 ครับ เพิ่ม EQ ครับชุดนี้ เพิ่ม EQ เพิ่ม
ก็
อุปกรณ์ต่างๆครับวันนี้
ตัวนี้ก็คือ
จุด เราจะเพิ่ม EQ ครับ
ตัวนี้แต่เอา EQ มาใช้
เอา EQ มาเพิ่มครับนี่ เอา EQ มาเพิ่ม เอากองเหล็กออก
เอาเหียสุดวันนี้เบ็ดเสร็จให้ผมได้ไหมนะ
ครับเดี๋ยวคนคำนวณราคาให้นะครับครับ
แล้ว
นี่ชุดนี้เป็นชุดดั้งเดิมครับชุดนี้เป็น 29,900 ก็จะมีเซตนี้ครับ มี sub bass BV นะครับ BV
เจ้าอยู่แห่งไหน
BV 2 ใบ 18 นิ้วนะครับ กลางเป็น V3 ครับ
อาย
ตัวลำโพง 350 วัตต์
คน
แหลมเป็น unit คอม 44 ครับตัวนี้
เธอรอฟังข่าวจนกระวนกระ วาย
sub bass เป็นรุ่น 800 วัตต์ OBOM ครับตัวนี้
ได้ดิบได้ดี รักกับลำบากอยากทราบอยู่ใส
นะครับ
หาก
มิกเซอร์ก็เป็นรุ่น 4 Channel ตัวนี้นะครับ เนี่ย แต่หัวเครื่องเป็นเซตนี้ครับหัวเครื่อง มีไมค์ลอยหนึ่งตัวของ TR นะครับ
ดึกดื่น
แล้ว
แล้ว cross สองทาง
เดียวได้
power amp 1,200 วัตต์คูณ2ครับตัวนี้
ภายใต้แสงเดือน ลมหนาวมาเยือนดาวเคลื่อนเดินคอยน้ำตาย้อยยาว
เอาเหียแต่ว่า
นี่เป็นเซตนี้เป็นเซตเวทีครับเซตนี้
ไม่มา ก็ลม
เป็นชุดเวที
ตื่นตาแส งดาว นั่งตรงใต้ร่มของดาวเห็นเดือนเคียงดาว
29,900 ก็จะมีครับ power amp หนึ่งแท่นมี cross มีไมลอยแล้วก็มี rack CU นะครับ นี่ครับ ชุดนี้นะฮะ จะมีมิกเซอร์ตัวนี้ครับ C Channel นี่นะ ชุดนี้เป็นชุดที่ลูกค้าอัปเดตครับจากจังหวัดเลยครับตัวนี้ sub bass เป็น BB 18 นิ้วไม้อัด 20 มิลนะครับขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดนะครับ ตัวนี้ กลางพิเศษรุ่นโปรโมชั่นครับชุดฟ้าวันใหม่ยังอยู่ที่ ชุดนี้ครับนี่เป็น ตู้เสียงกลาง V2 ครับตัวนี้จะไม่รวมเหล็กแขวนตัวนี้จะไม่มีเหล็กแขวนตัวนี้ครับ เซตนี้จะไม่มีเหล็กแขวนให้เหล็กแขวนเพิ่มอีก450 บาทตัวนี้ ถ้าเพิ่มเหล็กแขวนตัวนี้ครับเพิ่มอีกครับสเปคคอนเพลโลฟนนะครับตัวนี้นี่นะฮะ ลองระบบครับบรรยากาศการลองระบบเสียงครับ อัดแน่นๆในสตูดิโอครับ ลองระบบเสียงครับเซตนี้ ชุดนี้ถือว่าชุดที่ลูกค้าสั่งจองเยอะมาก ที่ลูกค้าสั่งจองเยอะแล้วก็ขายดีครับเซตนี้ พี่น้องจากจังหวัดเลยครับวันนี้ 19 มิถุนายนที่อุบลราชธานีนะครับ ฝากแล้วกันครับเซตนี้ ถือเป็นชุดที่ขายดีชุดฝาวันใหม่ครับที่ลูกค้าสั่งจองเยอะมากครับนี่ อัดแน่นๆกลางสตูดิโอ ลองฟังเสียงครับ
บุญอายบ่ถึงสองเฮาต่างกันฝ่ายเน้นปันโล
อายอย่าถอยสู้ไปให้สุดน้องสิคอยอยู่ส่งแหงใจ
อายบ่สู้เขาคนที่แม่เจ้า กล้าเอาไว้
นี่ครับคลิปนี้น่าจะเหลือครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยชมกันอีกรอบครับเดี๋ยวให้ลองระบบเสียงอีกหนึ่งรอบครับวิธีการใช้งานก่อนครับเนี่ย เซตนี้นะโอเคครับวันนี้ 19 มิถุนายนร้านหยุดแต่ว่าเรายังเปิดให้ลูกค้าทางไกลที่เดินทางมาได้รับสินค้ากันอย่าง นะครับเพราะต้องเคลียร์งานส่งครับทุกวันครับก่อนเที่ยงครับ ช่วงนี้ก็ ยายทวดเสียครับช่วงนี้แต่ก็ ด้วยคำว่าหน้าที่แล้วก็ได้รับปากลูกค้าว่าที่จะทำให้ เราก็ทำให้นะวันนี้โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ